จัดไปครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ทุกคู่เลยนะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่เข้มด้วยนะครับผมและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมานะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มนะครับทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับและนี่พี่เข้มมาจัดให้ครับก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกคู่เลยนะผมไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับทีมอย่างแอสตันวิลล่าครับวันนี้เราเปิดวิลล่าปาร์คต้อนรับจะมีกับทางบอร์นมัธครับคู่นี้ครับเจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางวิลล่าครับที่ทำฟอร์มได้ดีกว่านั่นเองครับโดยการที่บุกไปชนะทางบอร์นมัธได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับแต่เล่นในวิลล่าปาร์คครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอ 1-1 แต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ถามว่าวิลล่าฟอร์มดูมีความโดดเด่นไหมแข่งขัน 5 เกมหลังครับชนะไปได้ 3 เกมครับและแพ้ไป 2 เกมครับแต่เกมในวิลล่าปาร์คเนี่ยเขาชนะมาแล้ว 5 เกมติดไล่ตั้งแต่การที่ชนะโบโลญญาครับชนะฟูลแลมครับเบอร์ลี่ครับหรือเป็นทางแมนซิตี้และนัดล่าสุดครับชนะมัคคาบี้เทลวิฟไปได้ด้วยสกอร์ถึง2-0นั่นเองนะครับแต่กลับกันกับทีมเยือนถามว่าทีมเยือนทางบอร์นมัธครับมีฟอร์มที่โดดเด่นไหมแข่งขันมา 5 เกมครับชนะไป 2 เกมครับเสมอไป 2 และแพ้ไป 1 ครับนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งบุกไปแพ้กับแมนซิตี้ครับถือว่าไม่ได้แย่นะผมกับการที่แพ้แมนซิตี้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเสมอพาเลซครับชนะฟูลแลมครับแล้วก็เสมอกับทีมอย่างลีดครับแล้วก็โดยรวมแล้วถามว่าทีมอย่างบอร์นมัธเนี่ยมีเกมไปเยือนที่ดีไหมนะผมก็ยังแอบดูย่ำแย่อยู่เหมือนกันโดยการแข่งขันมา 6 เกมหลังครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเองสำหรับในเรื่องของเกมไปเยือนครับมาดูในเรื่องตัวความพร้อมครับทางวิลล่าวันนี้ครับนำทัพมาด้วยทางโอลี่วัตกินโอนาน่าครับหรือจะเป็นทาง จอห์นแม็กกินเองก็พร้อมนะผมถือว่าความพร้อมดูดีเลยแต่กับการทางบอร์นมัธครับวันนี้ที่เลือกใช้เนี่ยแน่นอนว่าจะขาดไม่ได้เลยนั่นคือเซเมโยครับมาคัสทาวเนียครับเดวิดบุ๊กไทเลอร์อดัมนะผมอเล็กซ์สกอตเองก็พร้อมผมความพร้อมก็ถือดูดีทั้งคู่นะผมแต่ในเรื่องของกระแสน้ำมันเปิดมาครับวันนี้ก็ยังเป็นทางวิลล่าครับที่เปิดมาบังคับชนะครับแต่ถ้าพูดจริงๆแล้วนะผมในเรื่องของโดยรวมแล้วนะผมทั้งสองทีมเนี่ยมีในเรื่องของแนวรับที่มันดูมีปัญหาทั้งคู่เนาะนะผมแต่ตัวจบสกอร์ถามว่าดูดีไหมดูดีครับแต่ถ้าเลือกเชียร์จริงผมมองว่า2ทีมนี้น่าจะเปิดฟิลมาแล้วเปิดหน้าแรกใส่กันมากกว่าถ้าเลือกไปจริงผมมองว่าเรามองบนไปยังไงก็ไม่ผิดหวังครับวันนี้ขอจิ้มไปทางสูงคู่บอร์นมัธไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่2ครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางคริสตัลพาเลซครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันเมียทางไบรตันแอนด์โฮฟครับคู่นี้ครับเจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็น head to head ที่ทางพาเลซทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับโดยการที่ชนะไบรตันทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับโดยการที่เล่นในบ้านตัวเองชนะด้วยสกอร์ 2-1 ครับไปเยือนเนี่ยชนะด้วยสกอร์ 3-1 นั่นเองครับแต่ทางพาเลซเองถามว่าดูมีฟอร์มที่โดดเด่นไหม3เกมหลังเนี่ยเขาชนะมา3เกมติดเลยนะผมไล่แต่การที่ชนะลิเวอร์พูลครับชนะเบรนท์ฟอร์ดครับและนัดล่าสุดครับชนะเอเซอักมาในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกมาได้ครับก็ถือว่ามีมาตรฐานที่โดดเด่นมากๆครับแต่กลับกันแล้วนะผมกับทีมอย่างทางทีมเยือนอย่างไบรตันแอนด์โฮฟเนี่ยถามว่าดูมีฟอร์มที่ดูดีไหมนะผมแข่งขันมา4เกมเนี่ยชนะไปได้2เกมครับแพ้ไป2เกมครับชนะนิวคาสเซิลได้นะผมชนะลีดได้นะผมแต่เกมไปเยือน2เกมที่ผมพูดถึงเนี่ยคือการที่แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับแน่นอนว่าทางไบรตันโฮฟครับก็ยังมีปัญหาเรื่องของเกมไปเยือนนะครับผมและมาดูเรื่องความพร้อมของทางพาเลซครับนำทัพมาด้วยทางชองฟิลิปมาเตต้าครับไทลิกมิเชลครับหรือจะเป็นทางอิเมล่าสาก็พร้อมนั่นเองหรือเป็นทางเจฟสันเลอมาเองก็พร้อมด้วยผมส่วนไบรตันแอนด์โฮฟครับแน่นอนครับว่านำทัพมาด้วยมหาเทพเวลเบกครับ ลูวิสดังก็พร้อมครับฟานเฮกเกอร์ก็พร้อมก็ถือว่าความพร้อมดูไม่ได้แย่ในขนาดนั้นผมแต่แดนกลางก็ยังดูมีปัญหาอยู่แต่ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาวันนี้ครับแน่นอนว่าทางพาเลซครับเปิดมาอยู่ที่ปอปาตากลมครับแต่ว่าในเรื่องของกระแสเนาะในเรื่องของความเป็นเจ้าบ้านด้วยแล้วก็ในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ทางพาเลซควรเปิดมามากกว่านี้เพราะว่าไบรตันในเรื่องของเกมไปเยือนมันไม่ค่อยดีครับแต่มันติดอยู่ตรงอย่างหนึ่งคือทางพาเลซเองเขามีเรื่องของโปรแกรมกลางสัปดาห์ครับทำให้นักเตะอาจจะไม่ได้มีความฟิตเต็มที่ขนาดนั้นนะผมถึงความมั่นใจจะมาเต็มแต่ในเรื่องของร่างกายเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้เต็มร้อยซักทุกคนนะผมเปรียบเทียบกับทางไบรตันแล้วที่มีความฟิตที่มันดูดีกว่าและกระแสเปิดมาตรงนี้ผมมั่นใจว่าไบรตันเองก็น่าจะบุกไปไม่แพ้ให้เราเห็นเป็นอย่างน้อยครับเผลอๆมีเซอร์ไพรส์ถึงชนะด้วยถ้าเลือกไปเลือกเชียร์จริงๆวันนี้ผมก็ยังมองว่าไบรตันแอนด์โฮปยังเป็นตัวเลือกที่น่าเชียร์มากกว่าครับที่ไปที่ทางไบรตันแอนด์โฮปได้เลยนะครับส่วนคู่ที่3ครับที่เข้มจัดให้ครับเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมีทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับเจอกันมา head to head ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยใครเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปครับการที่เล่นในเซนต์เจมส์พาร์คครับใน การที่เล่นบ้านนิวคาสเซิลเนี่ยก็ชนะด้วยสกอร์ 2-1 นะครับผมเล่นในบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะผมเบรนท์ฟอร์ดก็ชนะนิวคาสเซิลไว้ได้ด้วยสกอร์4-2ครับแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ถามว่าทีมอย่างทางเบรนท์ฟอร์ดดูแย่ไหมแข่งขันมา5เกมหลังเนี่ยนะครับผมก็ชนะไป2เกมครับเสมอไป2เกมครับและแพ้ไป1เกมครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยเขาก็ชนะทีมอย่างทางลิเวอร์พูลด้วยโอ้โหตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดมาด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมครับแต่กลับกันกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับแข่งขันมา5เกมหลังเนี่ยชนะได้ถึง4เกมครับและแพ้ไปแค่เกมเดียวแพ้กับทีมอย่างทางเวสต์แฮมครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยเขาชนะทีมอย่างแอตเลติกบิลเบามาได้นะครับผมแต่ถ้าถามว่าส่วนใหญ่นะผมเกมที่ทางนิวคาสเซิลชนะมาเนี่ยมักจะเป็นเกมในบ้านครับเพราะว่าเกมไปเยือน2เกมหลังเนี่ยเขาไปแพ้ไบรตันกับเวสต์แฮมก็เป็น2ทีมที่ไม่ใช่ฟอร์มดีเลยนะผมเขายังบุกไปแพ้เลยนะผมถึงตัวความพร้อมจะดูดีทั้งบรูโน่กิเมเลสครับหรือจะเป็นโตนาลี่นะครับผมจาคอบเมอร์ฟี่นะครับผมแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยความพร้อมดูดีเลยแต่ถ้าเปรียบเทียบกับการที่มาเจอเบรนท์ฟอร์ดในบ้านแล้วนะผมเบรนท์ฟอร์ดเองก็ถามว่าความพร้อมดูดีไหมเควินเชสมิเกลดามการ์ดครับหรือจะเป็นทางจอร์แดนแฮนสันก็พร้อมเนี่ยความพร้อมมันก็ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่นะครับผมแต่ถ้ามองจากในเรื่องของมาตรฐานและฟอร์มณปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเกมไปเยือนทางนิวคาสเซิลที่มันดูมีปัญหาอยู่เนี่ยผมมองว่าปัญหาตรงนี้ทางนิวคาสเซิลเองก็น่ายังแกะไม่ได้ยังแก้ไม่ได้ครับแล้วมาเจอเบรนท์ฟอร์ดในบ้านที่ความมั่นใจกำลังเต็มเปี่ยมขนาดนี้ผมมั่นใจว่าทีมเบรนท์ฟอร์ดเองก็น่าจะเปิดบ้านชนะทางนิวคาสเซิลไปได้อย่างง่ายดายแน่นอนนะผมวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางเบรนท์ฟอร์ดไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่4ครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางยุงทองลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันในศึกกระชับมิตรนะผมก่อนที่ลีดตกชั้นไปนะผมก็เป็นทางลีดครับชนะด้วยสกอร์ 2-0 ครับแต่นอตติงแฮมฟอเรสต์ปีนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ย่ำแย่มากที่สุดเลยนะครับผมตั้งแต่เขาขึ้นชั้นมานะผมโดยการที่แข่งขันมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขาชนะได้เพียงแค่2เกมครับชนะเบรนท์ฟอร์ดครับแล้วก็ชนะปอร์โต้ ในศึกยูโรปาลีกนะผมแต่ที่เหลือมาเนี่ยก็แพ้และก็เสมอเองอย่างนัดล่าสุดครับเขาเสมอกับสตอมการ์ดมาหรือเป็นการที่เปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหรือเป็นการบุกไปแพ้บอร์นมัธครับแล้วก็แพ้เชลซีคาบ้านด้วยสกอร์ 3-0 เห็นไหมว่าทางนอตติงแฮมฟอเรสต์เองดูมีปัญหาอย่างมากเลยแต่กลับกันกับทางลีดครับถามว่ามีฟอร์มที่ดีไหมก็ไม่ได้ดีแตกต่างกันเลยนะผมก็ลีดทำได้ดีกว่าทางนอตติงแฮมหน่อยหนึ่งนะผมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขาชนะได้3เกมนั่นเองนะครับแต่ลีดวันนี้นะครับผมเขามีในเรื่องของความฟิตที่มันดูดีกว่านั่นเองนะครับในเรื่องลำดับณปัจจุบันเนี้ยทางลีดเองอยู่อันดับที่16ครับชนะนัดนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด14คะแนนครับแต่กลับกันกับทาง นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยถ้าชนะนี้จะมี 9 คะแนนครับก็ยังไม่หลุดออกห่างจากโซนตกชั้นเลยนะครับผมแน่นอนว่าในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับนอตติงแฮมฟอเรสต์มีจุดเดียวที่ได้เปรียบคือความเป็นเจ้าบ้านครับแต่ในเรื่องของฟอร์มแล้วในเรื่องของทุกๆอย่างแล้วผมก็พูดตามตรงว่าอาจจะสู้ลีดยากไปหน่อยนะครับผมเพราะในเรื่องของความฟิตนักเตะด้วยนะผมเขามีโปรแกรมกลางสัปดาห์มาและลีดวันนี้เขาต้องการแต้มอย่างมากครับในการที่จะหนีห่างออกจากโซนตกชั้นให้ได้มากที่สุดครับวันนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างยุงทองลีดยูไนเต็ดก็น่าจะบุกไปคว้าชัยได้ครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางลีดไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่สุดท้ายครับในค่ำคืนนี้ก็เป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์เลยนะครับผมเป็นคู่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้ต้องเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทางลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับคู่นี้ครับต้องบอกว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับโดยการที่เล่นในบ้านลิเวอร์พูลเองลิเวอร์พูลก็ชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ครับหรือจะเป็นการที่บุกไปตบแมนซิตี้คาถิ่นเอติฮัดครับด้วยสกอร์ 2-0 เท่ากับว่า Head to Head ในฤดูกาลที่แล้วเป็นทางลิเวอร์พูลครับชนะไปด้วยสกอร์รวมกันถึง 4-0 เลยนะครับผมแน่นอนว่าฟอร์มแมนซิตี้ครับถามว่าดูมีความโดดเด่นไหมนัดล่าสุดครับชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 ครับหรือเป็นการที่เปิดบ้านชนะบอร์นมัธ 3-1 ครับชนะสวอนซีมานะผมต้องบอกว่าซิตี้เองนะผมมีมาตรฐานเกมในบ้านดูดีมากๆครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแมนซิตี้แพ้ในบ้านไปแค่เกมเดียวคือการที่แพ้สเปอร์ครับแต่หลังจากนั้นมาก็ชนะหมดครับและส่วนมากก็ชนะแบบขาดลอยเลยชนะแมนยู 3-0 ชนะนาโปลี 2-0 เงี้ยนะผมเบอร์ลี่ 5-1 นะครับเอเวอร์ตัน 2-0 เนี่ยเราชัดเจนว่าแมนซิตี้เกมในเอติฮัดเขายังมีมาตรฐานที่ดีมากๆครับแต่กลับกันกับทางลิเวอร์พูลครับที่ต้องบอกว่านัดล่าสุดครับโอ้โหชนะทางมาดริดมาได้นะครับผมหรือจะเป็นการที่เปิดบ้านชนะทีมอย่างทางวิลล่าไปได้แต่ลิเวอร์พูลครับปีนี้เป็นปีที่เกมไปเยือนไม่ค่อยดีครับโดยการแข่งขันไปเยือนมาแล้ว5เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวคือการที่ชนะทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับด้วยสกอร์5-1แต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็แพ้พาเลซแพ้กาลาครับแพ้เชลซีแพ้เบรนท์ฟอร์ดนั่นเองครับมาดูเรื่องตัวความพร้อมครับวันนี้แน่นอนว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนำทัพมาด้วยทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับโฟเดนโดกูครับหรือจะเป็นทางแบร์นาโดซิลวาเองก็พร้อมนะครับผมหรือจะเป็นทางโรดี้ก็ต้องบอกว่าความพร้อมของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะผมมามองฝั่งทางลิเวอร์พูลบ้างนำทัพมาด้วยโมฮาเหม็ดซาร่าครับไลอันครับเฟนแบร์ครับโดมินิกโซบอสไลเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะผมลิเวอร์พูลก็จัด line up ชุดนี้มาอยู่แล้วนะผมแต่ถ้ามองจากโดยรวมแล้วนะผมจากการที่ฟอร์มแมนซิตี้มันดูโดดเด่นกว่าทางลิเวอร์พูลจริงและกระแสวันนี้ก็ต้องบอกว่าเทไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเต็มตัวเลยนะผมแมนซิตี้บังคับชนะ1ประตูเพื่อได้ยิ้มหวานครับต้องบอกว่าจบเสมอไม่ได้ด้วยเสมอเนี่ยโอ้โหแมนซิตี้เจ็บเต็มตัวเลยนะผมแน่นอนว่ากระแสก็อวยไปทางแมนซิตี้แล้วนะผมแล้วก็ในเรื่องของฟอร์มที่เราเห็นอยู่และเกมในบ้านทางแมนซิตี้มันต้องมีมาตรฐานที่ดีมากๆครับและองค์ประกอบโดยรวมครับเราก็ต้องพูดตามตรงว่ายังไงวันนี้ผมก็มั่นใจว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็น่าจะเปิดเอติฮัดสเตเดียมชนะได้อย่างแน่นอนครับ1ประตูมีเห็นครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปเลยทั้งหมด5คู่นะผมสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมตัวแรกครับให้มองไปที่ทางสูงคู่บอร์นมัธครับตัวที่2ครับให้มองไปที่ทางไบรตันแอนด์โฮฟครับตัวที่3ครับให้มองไปทางเบรนท์ฟอร์ดครับตัวที่4ครับให้มองไปทางลีดยูไนเต็ดครับและตัวที่5ครับให้มองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยและอีกอย่างนึงครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ